พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ ราคาหุ้น rebound ร้อนแรงต่อเนื่องมาหลายวันทำการ และมาพร้อมกับ volume หนาแน่นสนับสนุน ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้ เปิดบวกที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ก่อนที่จะบวกต่อขึ้นไปได้สูงถึง สิบแปด บาท หรือบวกไปประมาณ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปริมาณการซื้อขายก็หนาแน่นเช่นกัน หากเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้า สูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทกรุ๊ปลิสจำกัดมหาชน หรือว่า GL ดำเนินธุรกิจให้สินเชื่อรถจักรยานยนต์ และให้บริการหลังการขาย เช่นต่อภาษีทะเบียน พรบกรมธรรม์และอื่นๆ ผลการดำเนินงานของ GL กำไรสุทธิค่อนข้างถดถอย ในปี ห้าห้า ทำกำไรสุทธิได้ถึง สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ก่อนจะเหลือ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทในปี ห้าหก และล่าสุดปีที่แล้วเหลือกำไรสุทธิเพียง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท แต่ปีนี้ GL กลับมาคืนฟอร์มแรงได้อีกครั้ง เพราะเพียง เก้า เดือนทำกำไรสุทธิไปได้แล้วถึง สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท นับว่าเป็นจุดสูงสุดใหม่ของบริษัท ทั้งๆที่ยังไม่ได้รวมงบในไตรมาสสุดท้าย ราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมาชัดเจน หลังจากหลุด Cash Balance เมื่อวานนี้ พร้อมกับความหวังว่าผลงานในไตรมาสสุดท้ายจะทำนิวไฮได้อีกครั้ง หลังตลาดในต่างประเทศโดยเฉพาะในกัมพูชาโตแบบก้าวกระโดด นอกจากนี้ความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจทั้งภูมิภาค จากความร่วมมือ เอ อี ซี น่าจะทำให้รายรับของบริษัทจากประเทศเพื่อนบ้าน โตต่อไปได้อีกในปีหน้า ทั้งตลาดเดิมและตลาดใหม่ โดยอินโดนีเซียจะเริ่มต้นในปีหน้า อีกทั้ง GL มีชื่อติดอันดับหลักทรัพย์ที่ใช้ในการคำนวณเซ็ตร้อยในรอบต่อไป ซึ่งน่าจะทำให้ GL เป็นที่น่าสนใจของนักลงทุน โดยเฉพาะนักลงทุนสถาบัน เมื่อสืบด้านเทคนิคจากนักวิเคราะห์ โบรก ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย ธีรศักดิ์ธนวรากุล ประเมินว่าในช่วงสั้นราคาหุ้น GL ดีดตัวขึ้นมาต่อเนื่อง จนเกิดสัญญาณซื้อเมื่อวานนี้ คนที่มีหุ้นอยู่ควรจะขายทำกำไรออกไปก่อนที่แนวต้าน สิบแปด บาทถึง สิบแปด บาท ยี่สิบ สตางค์ ส่วนคนที่ไม่มีหุ้นไม่ควรไล่ราคา หากจะเก็งกำไรรอซื้อที่แนวรับ สิบเจ็ด บาท และให้ขายตัดขาดทุนหากหลุด สิบหก บาท สี่สิบ สตางค์